โหลดแบบว่าลดแบบไม่เกรงใจใครอ่ะ
ดี เหมือนเดิม
ดีเหมือนเดิมเลยใช่ป่ะเครื่องคิดเลขก็ทำราคาลด
จาก 4,990 นะเหลือ 490 บาท สวัสดีค่ะ มิ้น mint10coins นะคะ วันนี้มิ้นกับเฮียอยู่ที่อาคาร
สิรินรัตน์จ้า
สิรินรัตน์นะคะ เรามากันอีกแล้วเนาะปีที่แล้วเราก็มาเนาะ
ใช่
เรามาทำอะไรที่นี่เฮีย
เรามาช้อปปิ
เรามาช้อปปิ้งที่นี่สินค้าแบรนด์เนมลด
้ง
90% อีกแล้ว ปีที่แล้วเขาก็ลดปีนี้เขาลดอีกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Calvin Klein G-Shock Casio นะ แล้วมีแบรนด์ต่างๆมากมายเพียบ
สุดยอด
John Henry อย่างเงี้ยเป็นต้นโอเคเลย และนี่ Guess ที่มินซื้อเมื่อปีที่แล้วที่นี่ด้วย แบบลด 90% แล้วมินจะมาเปลี่ยนกระเป๋ากันที่นี่นะคะ เราจะมาดูดิว่ามินจะได้ Guess เหมือนเดิมไหมหรือว่ามินจะได้ใบอื่น แต่เขาว่าเขาจัดแค่ 5 วันนะ ถ้าเพื่อนๆมาช้ากว่านี้อดนะคะ
จ้ะ 5 วันนะจ๊ะ
จัด 26 จัด 26 กุมภาถึง 1 มีนาเท่านั้น 5 วัน 26 27 28 29 แล้วก็ 1 เปิด 9 โมงถึงทุ่มหนึ่ง มีชั้นไหนบ้างเฮีย
มีชั้น1กับชั้น13จ้ะ
ใช่ มีแค่ 2 ชั้นนะคะ ชั้น 1 กับชั้น 13 นี่อาคารเขาสูงใหญ่ขนาดนี้เลย
จ้ะ
ไปเข้าไปดูกันเลย
ไป
ชั้น 1 อาจจะยังแบบว่า บางสินค้าบางตัวกำลังจัดเรียงอยู่
โอ้นี่ไงเขาวางนาฬิกากามิน กำลังลดอยู่เลยนี่ เย้ ยังตัดอยู่ไม่เสร็จ
นี่ฝั่งนี้เขาเพิ่งตั้งเชลฟ์เดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขา
เดี๋ยวค่อยลงมาดูเราไปชั้น13กันก่อนดีกว่า
แต่ นึกว่าข้างบนอ่ะ ใช่
มาแล้วจ้า ดู
ทำไมเขียน 80 บางอัน อ๋อ บางอันก็ 80 บางอันก็ 90 อย่างเงี้ยเหรอ
คนยังกับนอน
โอ้คนเยอะอีกแล้ว
โอ้
ฝั่งนี้นี่ลด 80% เป็นเสื้อผ้านี่
80% นะจ๊ะแรงเลอร์ โอ้
แรงเกอร์
คนยังกับนอนจริงวันแรก เย้
แบรนด์เสื้อผ้าอันนี้เขาเรียกอ่านว่าอะไรนะเฮีย
แรงเลอร์จ้ะ
โห
ว่าจะไปซื้อยีนดีกว่า เราจะไปดูกระเป๋า
ในนี้ตรงนี้อะไรเนี่ย
ตรงนี้เป็นจ็อกกี้ไงซื้อ
ชุดชั้นในอ่ะ มีชุดชั้นในชายอ่ะมีเสื้อผ้าเราจะดูเป็นเสื้อผ้าเหรอ
กางเกง
เราไปดูฝั่งนู้นไหม
ไหนกระเป๋า นู่นน่ะกระเป๋า
เขาบอกอยู่นู่น เดี๋ยวจะไปยังไงเนี่ย
ดูกระเป๋าดิ
ดูชุดชั้นในก่อน เฮียสนใจไหม
นี่ไม่จ้ะ
3 ชิ้นขึ้นไป 70% ซื้อ 1 ชิ้น 50% กางเกงในชาย
มีเกือบทุกยี่ห้อ
ฮะ
โอ้คนนี่นอนมาก
Ito siya. Diyan ko lang buho.
อ๋อรองเท้า
รองเท้า เขาเรียกยี่ห้ออะไรอ่านออกมา
เหลือ 250 Hush and Pupple
Hush and Puppy
เนี่ยลดราคาดูราคา
ไม่ใช่ Purple อ่ะ โอ้ราคาเดิม 1,250ลด
ดูราคา
80% ก็เหลือ250อย่างนี้เลยเหรอโห
โอ้
จาก1,200 เหลือ200กว่าบาทอ่ะ
นี่ นี่ Hush and Pupple ไง
ใช่แต่เราก็ต้องดูอันนี้มันมือหนึ่งเลยเนาะ ดูดิ
ใช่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 1,495 490ดูอะไรเครื่องสำอางก็มี
โอ้ อยากได้รองเท้าอะเฮีย
เอาเลยสิ แบบไหนอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้อยากได้แบบนั้นอ่ะ
นี่สวยอะ เหลือเท่าไหร่เนี่ย
หนูไม่ได้อยากได้แบบนั้น
จาก 4,700อะลดไป 80% นะเหลือเท่าไหร่ อยากได้แบบไหน
ถ้า 80% นี่ประมาณกี่บาทนี่
นี่ไง4,700เหลือ900
โอ้ถ่ายชัด
แต่ถ้าลด90เหลือ400
ๆ
โอ้โห แรงมาก
ลดถูกมากเลยนะ
โอ้
80-90% อ่ะ
โอ้ ทำไมจ๊ะ เช็คเหรอจ๊ะ ว่าเดี๋ยวซื้อยีนดีกว่า ตีราคา 80% น่ะ
เสื้อของลี เธอเสื้อของลี
อยากได้กางเกงยีนเกงยีนผู้ชายไหม
เธอซื้อไหม ซื้อไหม
มันโซนผู้หญิงผู้หญิงอ่ะ
วันนี้ไม่ทรงเห็นเธอเสื้อของลีหนูอยากได้อ่ะหนูอยากได้เสื้อลีอ่ะ
โหแต่รถแบบว่า เยอะมากดูดีด้วย
อ๋อ
เออซื้อไปใส่แบบ crop top อ่ะ
หนูซื้อไปใส่ดีกว่าแต่มันไม่มีแต่ตัวเล็กๆหนูชอบใส่
น่ารักอ่ะ
oversize เลย มีเสื้อฝั่งนี้
เออ
แต่ว่าขอบขอบหนูเห็นขอบขอบนี้ก็น่ารักอ่ะ
แต่นี่มันใหญ่จัง
เข้ากับหนูอ่ะ นี่ตามราคาตามนี้
นี่ราคาตามนี้เลยนะจ๊ะ
จากราคาอย่างเงี้ย690เหลือ138จาก1,200กว่าบาทเหลือ458
จ้ะ
มันต้องทางตรงนี้อย่างเดียว
นี่ไงกระเป๋า
เฮ้ยอยากได้ เฮ้ยกระเป๋าแกดูกระเป๋าก่อน
จัดเลยไหม จัดเลยไหม
เอาเกสเหมือนเดิมแน่เลยว่ะ
ใช่
ฉันว่าฉันคงต้องได้เกสแน่นอน
ก็รถตะเกตอ่ะ แต่มันรุ่นไม่ใช่รุ่นที่เธอมีปีนู้นไง
มันต้องมีดิเฮียจำสีชมพูได้ป่ะรุ่น อีกสีหนึ่งที่คล้ายๆของหนูอ่ะ
มาจะหมดไปแล้วก็ได้ มันทำรุ่นใหม่มาแล้ว
นี่ก็ได้เอาแบบนี้ก็ได้
ทรงเดิมเหรอ
เออหนูชอบทรงแบบเนี้ย
เออแต่แค่แบบว่าเปลี่ยนสีใหม่
มันเก็บของได้ดีมันเก็บของได้ดีแต่ว่าสีฟ้ามันเข้ากับหนูไหม น่ารักอ่ะแต่ดูคุณนายมากเลย
เออแต่มันใหญ่จัง มันจะถือเหนื่อยปะ
เดี๋ยวดูเอาไหนดีเดี๋ยวหรือเขาเพิ่งจัดก็เลยแบบ
ใช่
ยังเอาลงไม่ครบเอาของลงไม่
ก็พอไป70%
อุ้ยน่ารัก
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เอานี้เลย
อันนี้เหลือเท่าไหร่อ่ะ
เอานี้เลย
เหลือเท่าไหร่49เหลือเท่าไหร่วะอันนี้ลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ80คุ้ม
จาก 4,990น่าจะเหลือ
คุ้ม คูณจุดแปด เหลือ900กว่า
เอาดีไหม เหลือก็ร้อยกว่าบาทเอง
ไม่ใช่จุดสองเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอวะใช่
ลด 80% นะเนี่ย
ใช่
อันนี้แหละโดนตกแบบยังไม่ดูสภาพข้างในเลยแต่มันสวยมาก
ตามมาดูดิ แต่ว่าข้างในไม่มีปัญหาถ้าลด80ส่วนใหญ่มันดีอยู่นะ
โอ้จาก 4,900นะแก
เออ
โหไม่ต้องสำรวจอะไรเลยน่ะ
อ๋อเดี๋ยวเอาเลย
ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เมื่อกี้
เข้ม
ได้เลือกกระเป๋า Guess ไว้นะคะ ในราคาพิเศษนะคะ เราจะเปิดโปรราคาพิเศษถึงแค่เที่ยงเท่านั้นนะคะ
ไม่
ถึงแค่เที่ยง
เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ คุณลูกค้าต้องชำระต่อแถวชำระเงินนะคะ
ชำระเงินก่อน
เฉพาะสินค้าราคาพิเศษของ Guess นะคะ
อ๋อเหรอ
มีช่วงนะจ๊ะ
เธอดู
หลังจากนี้เราจะไม่มีราคาลดราคารุ่นนั้นแล้วนะคะ แล้วจะไม่มีเปิดโปรเข้าได้แล้วนะคะ
จ้า
อ้าว
จะจบราคาโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะเที่ยงวันนี้เท่านั้นนะคะ
ก็ไปเข้าแถวจ่ายตังก่อน
เอาเนี้ยแหละพอไม่ต้อง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
แล้วก็
คิดเยอะ
สำหรับลูกค้าที่เลือก
ไปเก็บไว้ให้ก่อน
อ่ะ
ไปจ่ายตังก่อนเลยก็ได้จ้ะ
งั้นเราจ่ายตังค์ก่อนเลย
ในงานนี้นะคะ คุณลูกค้าซื้อครบ 30,000 บาทขึ้นไปจะสามารถ จอดรถฟรี 6 ชั่วโมงนะคะ ถ้าคุณลูกค้าซื้อ 30,000 บาทขึ้นไป
นี่ของผู้หญิงนะจ๊ะ
จอดรถฟรีนะคะ
ไซส์สลิม
6 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าซื้อไม่ถึงยอด 30,000 นะคะ เราจะมีบริการจอดรถฟรีชั่วโมงแรก
เสื้อ 70% ครับทอมมี่ ลดจากราคา 2,100 เจ๊โดนไปในราคาเท่าไหร่จ๊ะ
499 บาทเอง
โอ้ยมันลด
จาก
90% เลย
4,990นะเหลือ490 บาท
ลด 90% ใบนั้นอะโคตรโหดโคตรอันตราย
นี่ เอาอันนี้มาเฮียบอกหนูใส่เสื้อสีน้ำเงินสีม่วงขึ้น
เออ ขึ้นอยู่นะ
อันนี้
ลด 70
ลด 70% ของยี่ห้ออะไรนะทอมมี่
ทอมมี่ 1,700
7เหลือกี่บาท
น่าจะ กดเครื่องเลข
ตัวเล็กไปไหมไม่เล็ก oversize ด้วยถูกใจ
เหลือ500 500 537
37ดีไหม
ดีนะแล้วแต่เธอ
แต่ว่าผู้ชายไซส์เล็กๆเนาะ
ชายไปหน่อยชายมากแมนอะดูใส่แล้วแมน
ก็สารแมนเป็นไรอะเท่อะ ทำไมอะ
<laughs> ชอบแมนแมน
อ๋อมันทอมแล้วเนี่ยเท่แต่มันหนาไปหน่อยนะ
หนาวเยอะเลยร้อน
เลยค่ะ
เครื่องคิดเลขก็ทำราคาลด
ขออนุญาตนะคะ ขอความร่วมมือด้วยค่ะ
นี่
ไม่อนุญาตให้นำน้ำอาหารเครื่อง
เฮีย
อะไรจ๊ะ
ดื่มเข้ามาข้างในภายในงานนะ
เดี๋ยวสอบถามหน่อยแล้วกระเป๋าเกสอะเขาจะไม่
ว่า
สะดวกกับคุณลูกค้าในการ
ลดแล้วเหรอ
ถ้าเลยเที่ยงเขาจะลดเป็น 80 ไงนี่เขาลด90
เลือกซื้อสินค้าด้วยค่ะ
อ๋อ
ที่มีเขาประกาศเมื่อกี้
คือเขายังลดกว่านี้แต่ว่าเขาก็ยังลดเหมือนเดิมแต่ว่าลดจาก8
ใช่ แต่ว่ามีบางช่วงที่มันจะลดเป็น 90%
ที่เหลือถ้าเกิดคนตามมาทีหลังก็ลด9ลดแค่80อย่างเงี้ยเหรอ
เครื่องคิดเลขลด 60% นะชุดออกกำลังกายก็มีคาร์บินคายชุดชั้นใน
อยากได้ชุดชั้นในอ่ะ
ซื้อ3ชิ้นลด 70% นะ
เหลือเวลาอีก
นี่ไง
มีแต่เสื้อผู้หญิงอะ
15 นาทีสำหรับลูกค้า Guess นะคะที่เลือกกระเป๋าราคาพิเศษไว้นะคะ
เสื้อผู้หญิง
เหลือ15 นาทีนะคะคุณ
สรุปกระเป๋าตังค์ยังไม่ได้เลยนะ
15 นาทีนั่นไง 15 นาที
ลูกค้าของหมดแล้วนะคะ พอเวลาเที่ยงเป็นต้นไปแคชเชียร์จะไม่มีโปร 90% สำหรับแบรนด์
นี่ไง
Guess นะคะ กระเป๋าแบรนด์ Guess จะไม่มีโปร 90% นะคะ ลูกค้าจะต้องชำระเงินในราคาโปร 80% เท่านั้นนะคะ ทีนี้ต้องไปต่อแถวแล้วนะคะ
2,500นะจ๊ะ
ชำระเงินให้เสร็จก่อนก็ได้นะคะ แล้วไปฝากของไว้ข้างนอกแล้วก็กลับเข้ามาเลือกช้อปปิ้งใหม่นะคะ
นี่พี่หนูอยากได้ตรงแบบนี้
คุณลูกค้า
แบบเดิมที่เคยซื้อ
โปรโมชั่นแบรนด์ Guess ราคาพิเศษเหลือแค่ 15 นาทีเท่านั้นนะคะ
โอ้รถแบบว่ารถแบบไม่เกรงใจใครอ่ะ
ดี เหมือนเดิม
ดี เหมือนเดิมเลยใช่ป่ะ
เอาไหม เอาไหม
รถแบบไม่เกรงใจใครจ้ะ
เอานะ
เอาเลย
เอาแหละไปเชียร์
ไปเลยไปเคาะถ้าขอต่อคิวไม่ทันนี้อดนะ
จริงเหรอ
ผมบอก15 นาทีสุดท้ายเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ตรงเนี้ย
หนูว่าไม่ทันแน่เลยอะเฮีย
อันนี้เขา ลดราคาเหลือ ตามป้าย โอ้ยมีคาซิโอด้วยอ่ะ เฮียโดนไปแล้วจ้า
ของมิ้นเท่ากับ200กว่าบาทใช่ไหม
ใช่จ้าของเฮีย590กาเนี่ยมันจากราคาเนี่ย299เหลือ
ของเฮีย ยังอยากได้เสื้อยืดอยู่เลยอะหนูอะ
598 เธอไปเดินหาเสื้อยืดดิ เนี่ย เสื้ออย่างเงี้ย
ไหน เออ เสื้อผู้ชายเนี่ย ใช่ไหมเสื้อผู้ชาย
ใช่
แต่มัน
มันหนาไหมมันไม่หนานะ
ไม่หนาหรอกไม่หนา แล้วหนูควรใส่สีไหนดี
แต่มันสีมัน
ไม่เอาดีกว่าขี้เกียจซื้อละซื้อเสื้อใส่เสื้อตลาดนัดพอขี้เกียจ
นั่นแน่เด็กใส่เสื้อตลาดนัด
พอยัง
เดินไปดูกันนาฬิกาข้างนอก
นี่
นี่ไง นี่ 50 ถึง 70
อันนี้ มีคาซิโออ่ะ
ลดราคาอยู่
จีช็อปอยู่นู่น
คาซิโอกับชองว่ายี่ห้อเดียวกันนะอันนี้เป็นราคาตามป้ายใช่ไหมครับ ราคาตามป้ายเลย
โอเคก็จบกันไปแล้วนะคะกับวันนี้เราได้มา2ถุงเลยนะคะ
โอ้โห
ถุงแรกเป็นกระเป๋าสะพายของมิ้นของเกรซเหมือนเดิมแล้วก็ อีกถุงหนึ่งเป็น กางเกงยีนของเฮียยี่ห้ออะไร
แรงเรอร์
กับกระเป๋าสตางค์อีกเกรซของมิ้นอีกอันหนึ่งเหมือนเดิมเลยเหมือนมิ้นมาซื้อกระเป๋าตังค์กับกระเป๋าสะพายเหมือนเดิมเลยได้ลดถึงตั้ง 90% จาก 4,900 เหลือ 400 กว่าบาทจาก
90% นี่ก็ต้องไวอ่ะ
2,300 เหลือ 230สุดยอด ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมรีบๆมานะคะ มีอีกแค่ 4 วันเท่านั้น วันนี้มิ้นมา 26 แล้ว มี 9 โมงถึง 1 ทุ่ม ที่ถนนพระราม 4 อาคารศิรินรักษ์นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับมิ้นกับเฮียในช่อง mint10coins ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย